สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมต้อนรับทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันดีโอกาสดีที่เราจะพาทุกคนไป ชมภาพบรรยากาศงานแต่งงานของชาวกะเหรี่ยงบนดอยนะครับผมชาวปากากญอนะครับ เราเดินทางจากหมู่บ้านไปบ้านเจ้าสาวนะครับซึ่งก็ไกลอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็อยู่ในเมืองแล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นไป บนดอยนะครับผมดอยอินทนนท์นะครับผมถนนเส้นนี้เป็นถนนดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็ละแวกของดอยอินทนนท์ก็รอบๆจะมีน้ำตกมีหมู่บ้านมีอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งบ้านเจ้าสาวคนนี้ก็อยู่ที่ หมู่บ้านแถวๆรอบๆดอยอินทนนท์เหมือนกันนะครับผม ซึ่งเป็นบนดอยนี่แหละครับผมเป็นชาวกะเหรี่ยงด้วยกันนะครับ ถ้าใครมาก็จะคุ้นถนนหนทางเส้นนี้นะครับผม แล้วก็มาถึงหน้า ทางแยกนะครับผมแล้วก็จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นการมาเยอะมากนะครับผมของหมู่บ้านของเรานะครับร้อยกว่าคนเลยนะครับผม ไปแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้นะครับผม ทางเข้าหมู่บ้านก็ดีนะครับผมไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ คนแถวๆนี้ก็อยู่บนดอยบนเขาบนดอยเหมือนกันนะครับ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็มีเยอะนะครับผมเห็นวิวอะไรสวยๆงามๆนะครับผมภูเขาล้อมรอบนะครับผมนี่เป็นการอาศัยของชาวกะเหรี่ยงเรานะครับผมชาวม้งก็มีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอมาถึงเจ้าบ่าวก็ขึ้นไปก่อนนะครับตามด้วย คนที่มาร่วมด้วยนะครับผมมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับไปบ้านเจ้าสาวนะครับ มาถึงหน้าบ้านเจ้าบ่าวก็ต้องดื่มเหล้ากับเจ้าสาวนะครับผม แล้วก็จะมีคนมาช่วยดื่มด้วยนะครับผมถ้าดื่ม หมดเลยไม่รู้กี่ขวดนะครับผม จะเมานะครับผมก็ต้องมีคนมาช่วยดื่มนะครับผม ส่วนพวกเราที่มากับเจ้าบ่าวก็เขาก็ให้ดื่มด้วยนะครับแต่ จะดื่มก็ได้ไม่ดื่มก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเจ้าบ่าวอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าดื่มนะครับ จากนั้นก็เจ้าบ่าวก็จะขึ้นบ้านเจ้าสาวนะครับผม จะล้างเท้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้อนรับ ลูกเขยนะครับผมแม่พ่อแม่เจ้าบ่าวนะครับผม ก็พูดคุยอะไรกันทำนองนี้นะครับ สองท่านนี้ยังโสดนะครับผมจนถึงตอนนี้นะครับเป็นน้าของเจ้าบ่าวแล้วนะครับ วันนี้คนก็มาเยอะมากเลยนะครับผม ส่วนมากก็จากหมู่บ้านของเจ้าบ่าวนะครับผมมากันเป็นร้อยนะครับ พิธีวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเรามาแสดงความยินดีที่บ้านเจ้าสาว แล้วก็มัดมืออะไรพวกนี้นะครับผมไม่มีอะไรเยอะนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปทำพิธีที่บ้านของเจ้าบ่าวนะครับ มีเวลาก็พาขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับผม เป็นที่สูงสุดของหมู่บ้านนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีโบสถ์อยู่นะครับ อยู่ นี่นะครับวัดนบุญเปโตรผาหมอนอินทนนท์นะครับผม เพราะว่าอยู่ใกล้อินทนนท์นะครับผม รอบๆอินทนนท์ รูปปั้นรุ่นนี้ก็เป็นรูปปั้นของนบุญเปโตรนะครับ ก็อันนี้ทางศาสนาเลยนะครับผม ขึ้นไปแวะชมโบสถ์อะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ แล้วก็เราก็จะกลับลงไปทานข้าว นะครับผม จุดสูงสูงมากเลยนะครับผมพื้นที่ช้างนะครับผม เห็นวิวอะไรสวยงามนะครับ เจ้าบ่าวกลับไปแต่งตัวอะไรนะครับผมพร้อมที่จะ ไปมัดมือนะครับผมมีคนมาร่วมแสดงความยินดีอะไรพวกนี้นะครับผม ก็การแต่งตัวก็ง่ายๆนะครับดูนะครับผม เป็นแค่เสื้อกระเหรี่ยงตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อเชิ้ตอะไรนะสีขาวข้างในตัวหนึ่งนะครับผมเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับผมการแต่งงานของชาวบนดอยชาวกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับ ก็จะมีการมัดมือนะครับวันนี้ มีคนมาแสดงความยินดีอะไรต่างๆนะครับผม วันนี้เจ้าบ่าวก็เขินมากเป็นพิเศษอยู่นะครับผมปกติจะไม่ใช่ค่อยใช่คนขี้อายเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ และเราก็มีโอกาสด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นพี่ ที่รู้จักกันใกล้ๆเลยนะครับผมเราก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม วันนี้เท่าที่รู้ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กินเหล้าด้วยกันครับแล้วก็มีคนมาช่วยกินนะครับผมไม่งั้นเมาแน่นะครับผมเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมเป็นพิธีของชาวกะเหรี่ยงอะไรสักอย่างนะครับผม แล้วก็ ขึ้นบ้านของเจ้าสาวก็ล้างเท้าอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็มัดมือแค่นี้นะครับผม ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธีวิวาห์ที่โบสถ์นะครับผมเพราะว่าทั้งสองท่านนี้เป็น ชาวคริสต์เหมือนกันนะครับผม พิธีวิวาห์นี้จะแต่งบ้านเจ้าบ่าวก็ได้เจ้าสาวก็ได้นะครับผมแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ อันนี้เขาเลือกที่ไปบ้านเจ้าบ่าวนะครับ สองท่านนี้ก็เป็นน้องสาวของเจ้าบ่าวนะครับซึ่งแต่งงานมีลูกไปก่อนแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็จะกลับแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามาร่วม ยินดีแล้วก็กินข้าวเสร็จเราก็กลับนะครับผมเพื่อที่จะร่วมพิธีวันพรุ่งนี้กันต่อนะครับ เช้าอีกวันหนึ่งนะครับผมเป็นพิธีแต่งงานนะครับผม เริ่มที่โบสถ์แห่งนี้นะครับผมก็มีการจัดเตรียมดอกไม้สวยงามนะครับผม ก็รอเจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับมานะครับ นี่นะครับกลับมาแล้วนะครับผมพร้อมกับ ญาติพี่น้องเพื่อนๆ ฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมก็จะกลับมา ทำพิธีที่โบสถ์แห่งนี้นะครับผมพิธีแต่งงานนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับมาถึงหมู่บ้านของ เจ้าบ่าวนะครับผม เพื่อที่จะเตรียมพิธีวิวาห์นะครับผมพิธีแต่งงานนะครับ ที่โบสถ์ แห่งเมื่อกี้นะครับผมโบสถ์เมื่อกี้นะครับ ก็ ทักทายญาติพี่น้องเพื่อผมก่อนนะครับผมแล้วก็ จะเดินไปที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับผม เพื่อที่จะล้างเท้าเหมือนที่เจ้าบ่าวไปล้างเท้าเท้าที่บ้านเจ้าสาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ก็เป็นการต้อนรับเจ้าสาว เข้าสู่บ้านเจ้าบ่าวนะครับ ก็จะมีคนมาร่วมแสดงความยินดีนะครับผม แหวนแต่งงาน ก็สวยงามนะครับ ขบวนแห่เริ่มนะครับผม ก็เพื่อที่จะเดินไปที่โบสถ์นะครับ บ้านเจ้าบ่าวนี่ใกล้กับโบสถ์มากเลยนะครับผมแทบเกือบจะติดแล้วนะครับผมมีแค่ถนนกั้นเฉยๆนะครับผม <laughs> นี่นะครับเป็น เดิน มาที่โบสถ์นะครับ เพื่อที่จะทำพิธีกันนะครับผมพิธีวิวาห์นะครับผม อันนี้ศาสนาคริสต์นะครับผมทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็เป็นชาวคริสต์เหมือนกันนะครับ จากการแต่งตัวนี่ดูง่ายมากเลยนะครับผมไม่ต้องไปเช่าชุดหรือว่าอะไรมากมายนะครับผม ทั้งเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวนะครับผมใช้ชุดกะเหรี่ยงของเรานี่แหละครับผม ต้องบอกว่าเป็นความเรียบง่ายอย่างหนึ่งเลยนะครับ ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับผมแต่ก็ภาพแต่ละภาพออกมาสวยงามจริงๆนะครับผม อันนี้เป็นการจุดเทียนนะครับผม เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะร่วมจุดเทียนพร้อมกันครับ คุณพ่อหรือบักหลวงก็ อวยพรนะครับผม พิธีทางศาสนานะครับผมก็มีหลายขั้นตอนอยู่นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า วันนี้ผมอยู่นี่เลยนะครับผมต้องช่วยมิสาอย่างที่บอกไปนะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายทำนำเสนออะไรมากมายนะครับผมก็ ชมภาพบรรยากาศ กันไปเลยแล้วกันนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ปฏิญาณตน ว่าทั้งสองจะอยู่ด้วยกันนะครับ สวมแหวนให้แก่กันและกัน เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับผม แล้วก็พิธีมิสาก็ดำเนินไปต่อนะครับผม จดชื่อสมรสนะครับผมตามพิธีของศาสนานะครับ แล้วก็มีคู่ของเพื่อนเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้งสองคนนี้ได้แต่งงานกันแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการอวยพรจากผู้ใหญ่ หลายๆท่านนะครับผมอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข รักกันนานๆอะไรพวกนี้นะครับผม จากนั้นก็จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้พูดบ้างนะครับผม เกี่ยวกับการได้มาพบกันหรือ เจอกันยังไงอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาเราฟังก็แสดงความยินดีกับเขามากๆเลยนะครับผม ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำมันสวยงามนะครับขอแสดงความยินดีกับ พี่ชานนท์นะครับผมและก็ว่าที่ภรรยาใหม่นะครับ ของเขานะครับผม แล้วก็กลับไปกินข้าวที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับผม ตามอัธยาศัยนะครับ คลิปนี้เป็นการนำเสนอ การแต่งงาน บนดอยนะครับผมพิธีแต่งงานบนดอยนะครับก็ขอบคุณที่มาชมจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ดี